สอนเล่นชาสึเกะ ชูซาโนะโอะแบบเร็วๆ การโจมตีจะมีทั้งหมด 4 จังหวะ และจังหวะที่ 4 มี 3 แบบก็คือ แบบที่ 1 1 2 3 4 สไลด์แบบนี้ ก็คือเห็นไหมมันจะ มีเส้นสีเหลืองอ่ะวนอ้อมปุ่มโจมตีเรา ก็คือถ้ามันหายไป มันจะกลับไปจังหวะเริ่มต้นแบบนี้ แต่ถ้าเรากดตีต่อมันจะปักดาบ แล้วอีกแบบหนึ่งจะเป็นการสไลด์ออกมาแบบนี้ <coughs> โอเคเนาะ แต่ว่าผมแนะนำให้ตีแค่ 3 จังหวะพอก็คือ เราตีอัดกำแพงให้คู่ต่อสู้ เด้งก่อน เราตี3จังหวะ 1 2 3 แล้วเรากดเดินแล้วก็ตี 1 2 3 กดเดิน ถ้าเราไม่ cancel อ่ะ มันจะแบบไปต่อจังหวะที่ 4 นะ ผมแนะนำให้ตี 3 จังหวะแล้วก็ cancel ด้วยการเดิน 2 3 แล้วก็เดิน 1 2 3 เดิน 1 2 3 เดิน 1 2 3 เดิน แบบนี้ ให้เราฝึกไว้นะ จังหวะแบบนี้ แล้วก็การโจมตีจังหวะที่ 4 สามารถสไลด์หลบ skill ได้ แบบนี้ ทีนี้ skill 1เมื่อเรากดจะเป็นการสร้างเกราะซูซาโนะโอออกมา และโดน damage ได้ 3 ครั้ง ก็คือ 1 2เมื่อกี้มันมีไฟเผาของอิทาจิด้วย มันเลยนับเป็น 3 เลยนะ คือกดแบบนี้ ตี 1โอ๊ยไปกด skill 1ทำไม โอเค 1 2 3 3 รอบนะ แล้วก็เมื่อเรากดซูซาโอแล้วเรากดตีจะเป็นการสไลด์ฟันใส่คู่ต่อสู้แบบนี้ มันจะมีจังหวะ act แบบนี้อยู่ใช่ไหม ก็คือจังหวะ act แบบนี้ เมื่อเราเก็บครบแล้วเรากดโจมตีมันจะสไลด์ไปแบบนี้ วิธีทำก็คือ รอจนมันปักดาบ แล้วมีแสงออกแล้วกดตีแบบนี้ จังหวะที่เรายืน act คู่ต่อสู้ตีเราไม่ล้มนะ 1 2เห็นปะ มันตีธรรมดาไม่ล้มนะ ทีนี้ skill 2จะเป็นการปล่อยเทวีสุริยาออกไป สามารถกดได้ 2 รอบ แล้วก็รอบที่ 2 เราสามารถเลือกทิศทางได้ เอากลับหลังมาตรงนี้ก็ได้ เราจะเอาไปใส่อิทาจิตรงนั้น เลื่อนได้ตามทิศทางเลย แล้วก็ skill 2เมื่อเราวิ่งไปกดไปใกล้แล้วเรากด skill 1เราเลื่อนไป 2 มันจะเป็นซูซาโนะโอติดไฟแบบนี้ เมื่อโจมตีคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้จะติดเทวีสุริยานะ คือกด skill 2ไป แล้วจังหวะสุดท้ายเราเลื่อน 1 ขึ้น 2เลื่อนแบบนี้ ทีนี้ skill 2รวม ทีนี้ skill 1และ skill 2สามารถรวมกันได้ก็คือเลื่อน skill 1ขึ้นไป 2 จะเป็นการจับคู่ต่อสู้แล้ว burn เทวีสุริยาใส่ สุดท้าย ulti ไม่สามารถต่อ combo ได้ ทีนี้คัมภีร์ที่แนะนำผมขอแนะนำเป็นล้างเข้ากับเกะสุดๆละ